ค่ะครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ ไม่ได้ให้มาดูต้นไม้ มาชวนทานข้าวกันค่ะ เขาบอกว่าเป็นลาบกุ้ง ลาบกุ้งกับลาบกุ้งนะคะ แล้วก็หมูยอทอดของโปรดค่ะ ผักฟึบเลยค่ะ เยอะแยะเลย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้งานเยอะมากค่ะ ทานข้าวเหนียว จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็ต้องเก็บงานกันนิดนึง รีวิวอาหารเลยนะคะวันนี้ ลาบจุ่น ลาบจุ่น เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ลาบกุ้งค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กำลังใจหาได้จากเพื่อนนะคะ คำว่าเพื่อน ไม่ได้อยู่แค่5วัน10วัน คำว่าเพื่อน อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ ฝากเป็นกำลังใจเข้ามาดูคลิปให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ